สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดอาคารผู้ป่วยนอกและทอดพระเนตรการดำเนินงานโรงพยาบาลนาโพจังหวัดบุรีรัมย์ วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสามสิบสองนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปโรงพยาบาลนาโพอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์ทรงเปิดอาคารเวชกิจบำรุงและอาคารโรคระบบทางเดินหายใจ สำหรับอาคารเวชกิจบำรุงเป็นอาคารผู้ป่วยนอกสูงสองชั้นพื้นที่ใช้สอย หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ตารางเมตรได้รับบริจาคที่ดินจากนางบุญจันทร์ไลไทยสงฆ์จำนวนหนึ่งไร่สองงานแปดสิบห้าตารางวา ได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานชื่ออาคารว่าอาคารเวชกิจบำรุงมีความหมายว่าอาคารซึ่งเป็นสถานที่ส่งเสริมความเจริญของงานทางการแพทย์ และพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญอักษรพระนามาภิไธยสธประดับที่ป้ายชื่ออาคาร อาคารนี้มีศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์สถาปัตยกรรมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และทีมสถาปนิกจากสถาบันอาสมศิลป์ออกแบบตกแต่งภายในให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการออกแบบโดยใช้วัฒนธรรมการทอผ้าไหมของชุมชนอำเภอนาโพ นอกจากนี้ศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และศิลปินมรดกอีสานร่วมวาดภาพจิตรกรรมตกแต่งภายในอาคาร เปิดดำเนินการเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้มารับบริการแล้ว สามพันหกสิบหก คน ส่วนอาคารโรคระบบทางเดินหายใจนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานให้โดยใช้งบประมาณจากกองทุนชัยพัฒนาสู้โควิด สิบเก้า เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาก่อสร้างอาคารเนื่องจากขณะนั้นโรคโควิด สิบเก้า เป็นโรคติดต่อร้ายแรงและส่งผลกระทบต่อประชาชนเป็นวงกว้าง ที่ผ่านมามีผู้ป่วยมารับบริการแล้ว ห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า คน จากนั้นทอดพระเนตรการดำเนินงานโรงพยาบาลนาโพอาทิ ตู้ลงทะเบียนอัตโนมัติ ใช้ลงทะเบียนยืนยันตัวตนในการรับบริการของผู้ป่วย ลดเวลาการรอคอย การทำฟันเทียมเฉลิมพระเกียรติ เพื่อให้ผู้ที่สูญเสียฟันทั้งปากหรือบางส่วนสามารถรับประทานอาหารได้ดีขึ้น ระบบ telemedicine ระบบส่งต่อผู้ป่วยในสภาวะวิกฤตของโรงพยาบาล สามารถเชื่อมต่อกับแพทย์เฉพาะทางของโรงพยาบาลบุรีรัมย์เพื่อการช่วยเหลือที่ทันท่วงที เอ ไอ ในงานรังสีวิทยาช่วยให้แพทย์ทำงานได้รวดเร็วถูกต้องแม่นยำในการอ่านภาพทางรังสี โรงเรียนเบาหวานนาโพเป็นการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้โรคเบาหวาน ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในกลุ่มเสี่ยง ที่ผ่านมาสามารถลดค่ายาเบาหวานได้กว่า แปดแสนหกหมื่น บาท Health Rider การให้บริการส่งยาถึงบ้านสำหรับผู้ป่วยที่ไม่สะดวกไปรับยาที่โรงพยาบาล ซึ่งต้องเป็นยาที่รอได้และไม่ใช่ยาแช่เย็น ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเป็นประธานในงาน Amazing Thailand Night Royal Gala Dinner สองพันยี่สิบสี่ ณ กรุงลอนดอนสหราชอาณาจักร โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบสองนาที ตามเวลาท้องถิ่นของกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักร ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย เจ็ด ชั่วโมง ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังโรงแรม เจ ดับเบิลยู Marriott Grosvenor House ลอนดอน กรุงลอนดอน สหราชอาณาจักรทรงเป็นประธานในงาน Amazing Thailand Night Royal Gala Dinner สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา จัดขึ้นก่อนที่จะเข้าร่วมงาน World Travel Market หรือ ดับเบิลยู ที เอ็ม ในปีนี้ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวไทย โดยตลาดต่างประเทศใช้แนวคิดการประชาสัมพันธ์ Amazing Thailand Your Story Never End สร้างประสบการณ์ที่น่าจดจำ ค้นพบมุมมองใหม่ให้เป็นเรื่องราวความประทับใจ เกิดการบอกต่อเรื่องราว และเดินทางซ้ำไม่สิ้นสุด รวมถึงประชาสัมพันธ์ปีการท่องเที่ยว Amazing Thailand Grand Tourism and Sport Year สองพันยี่สิบห้า ที่สอดรับนโยบาย Ignite Thailand's Tourism ของรัฐบาล เน้นย้ำถึงเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมอันหลากหลายของประเทศไทย และผลักดันการท่องเที่ยวเชิงประสบการณ์โดยนำเสนอจุดหมายปลายทางยอดนิยมในมุมมองใหม่ ซึ่งนำเสนอเสน่ห์ไทย เมืองน่าเที่ยว แนวคิดสิ่งที่ต้องทำ ห้า อย่างในประเทศไทย Five Must Do in Thailand และแนวทางการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน กระตุ้นให้นักท่องเที่ยวต่างชาติมาประเทศไทยมากขึ้น ซึ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจการท่องเที่ยว มีการพัฒนายกระดับผลิตภัณฑ์ และวัตถุดิบท้องถิ่นด้วยเสน่ห์ไทย ซอฟต์พาวเวอร์ ด้านแฟชั่นและงานฝีมือ แฟชั่นแอนด์คราฟต์ โอกาสนี้ได้มีพระดำรัสแก่ผู้เข้าร่วมงาน
Tourism remains the heart of Thailand's vision for success, and next year, the Tourism Authority of Thailand will celebrate Amazing Thailand Grand Tourism and Sports Year twenty twenty-five, which will focus on our rich heritage, culture, and people. And these are the heart and soul of our nation and what we consider our soft powers that ignite Thailand. As part of this, T A T's new Thai Craft Destination Project reminds us of the incredible talent, creativity, and tradition that exists in Thailand and beautifully reflect our unique culture. Thailand has always been a land of vibrant traditions passed down through generations. Many arts and crafts are not just a profession, they are testaments to our people's ingenuity, resourcefulness, and connection to the land. Elevating local products through tourism promotes cultural preservation, which I'm incredibly proud to see. Through this project, old tradi- traditions in lesser-known parts of Thailand are being infused with new life and highlighted on the tourism map to visitors who are seeking new and authentic travel experiences. Chiang Mai, Phrae, Khon Kaen, Sakon Nakhon, Nakhon Si Thammarat, and Pattani exemplify this connection between tourism and local crafts. Each of these provinces has a unique identity and are rich with cultural history and local craftsmanship that has been honed over centuries. From delicate silk weaving in Chiang Mai to the intricate tie-dye textiles of Phrae, it embodies the cultural essence of the community. Thailand's tastemakers tell the story of our heritage, and through clever projects like Thai Craft Destination, we ensure that these stories are shared with travelers and inspire them to visit or revisit Thailand time and again, discovering something new every time. We welcome travelers to immerse themselves in the rhythm of local life, where they can learn directly from artisans, enjoy hands-on experiences, and buy unique handmade products, becoming ambassadors of Thai culture.
ในงานยังได้จัดการแสดงของศิลปินที่มีชื่อเสียงชาวไทย ภพธรสุนทรยานกิจ และศิลปินรุ่นใหม่ โฟร์ทีน ที่เป็นเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One Idol รุ่น สิบ รวมทั้งเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One Idol รุ่นที่ สิบสอง นับเป็นความสำเร็จของโครงการ To be Number One ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ที่ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพเยาวชน ทำให้สามารถเป็นศิลปิน และเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีประสิทธิภาพ ทั้งนี้มีผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในสหราชอาณาจักร ทั้งสื่อมวลชน ผู้ประกอบการนำเที่ยว และสายการบินเข้าร่วมงาน โดยตลาดนักท่องเที่ยวสหราชอาณาจักร ถือเป็นตลาดนักท่องเที่ยวระยะไกลที่มีคุณภาพ และมีอัตราการเดินทางไปประเทศไทยสูง ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวน เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด คน เพิ่มขึ้นร้อยละ สิบเก้าจุดเจ็ด เมื่อเทียบปีที่ผ่านมา คาดว่าตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีจำนวนนักท่องเที่ยวจากสหราชอาณาจักรเดินทางมาประเทศไทย เก้าแสนแปดหมื่นแปดร้อยแปดสิบเจ็ด คน สร้างรายได้หมุนเวียนทางการท่องเที่ยว แปดหมื่นสามพันแปดร้อยสิบ ล้านบาท โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทอดพระเนตรการแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาหนึ่งนาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยทอดพระเนตรการแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องรามเกียรติ์ตอนพระจักรวตารซึ่งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติและร่วมเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเจริญพระชนมพรรษา เก้าสิบสอง พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงรำถวายพระพรวิดีทัศน์เบื้องหลังการจัดแสดงโขนรอบปฐมทัศน์และการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนพระจักรวตารซึ่งรามเกียรติ์เป็นบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชโดยตอนพระจักรวตารเป็นตอนที่แสดงกฤษฎาภินิหารของพระจักราหรือพระนารายณ์ที่อวตารลงมาเป็นพระรามเพื่อปราบปรามฝ่ายอธรรมเปรียบประดุจพระนารายณ์หรือพระจักราพระราชวงศ์จักรีที่ปกครองบ้านเมืองให้มีความสงบสุขร่มเย็นทรงเสียสละเพื่อผดุงชาติบ้านเมืองดับยุคเข็นนำพาชาติไทยให้เจริญรุ่งเรืองมาจนถึงทุกวันนี้ เรื่องเริ่มจากพระอินทร์และเหล่าเทพนิกรพากันไปอัญเชิญพระนารายณ์ขณะประทับเหนือพญาอนันตนาคราชในเกษียรสมุทรให้อวตารเพื่อปราบยุคเข็นพระนารายณ์เป็นพระรามเทพพาหนะและเทพอาวุธเป็นพระอนุชาพระลักษมีพระชายาเป็นนางสีดา จากนั้นผูกเรื่องตัดตอนตั้งแต่พระรามเสด็จไปยกศรที่นครมิถิลาได้นางสีดาเป็นมเหสีซึ่งนางสัมมนักขาคณิษฐาของทศกัณฐ์เข้ามาฟ้องและยุยงจนเกิดสงคราม ขณะอยู่ในป่าทศกัณฐ์ใช้ให้มาริษแปลงกายเป็นกวางทองมาลวงล่อพระรามออกติดตามกวางทอง ทศกัณฐ์แปลงเป็นพระสุธรรมฤาษีลอบเข้ามาลักนางสีดาพาขึ้นราชรถพบกับนกสดายุที่ขวางทางทศกัณฐ์พานางสีดาไปไว้ในอุทยานท้ายกรุงลงกาเป็นเหตุให้เกิดสงครามระหว่างกองทัพพระรามและทศกัณฐ์ เมื่อทอดพระเนตรการแสดงจบแล้วพระราชทานช่อดอกไม้แก่ผู้แทนผู้เชี่ยวชาญผู้แทนครูผู้ฝึกซ้อมการแสดงผู้แทนฝ่ายศิลป์ฉากและอุปกรณ์การแสดงรวมทั้งผู้แทนนักแสดง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงส่งเสริมและสนับสนุนการแสดงโขนทุกมิติเพื่อการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมให้ประชาชนชาวไทยได้ชื่นชมความงดงามของศิลปะดั้งเดิมหลากหลายแขนงของไทย ผู้ที่สนใจสามารถชมการแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพตอนพระจักรวตารได้ระหว่างวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนถึง แปด ธันวาคมนี้ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยซื้อบัตรได้ที่เคาน์เตอร์ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา พระบาทสมเด็จ